อันนี้ไม่ใช่เช้ามืดนะ อันนี้คือตลาดกลางคืน อืม ก็คือจับใจความได้อย่างหนึ่งว่าทำไมถึงชอบพม่าถึงมีตลาดกลางคืน เพราะว่าอ๋ออย่างพม่าเนี่ย รถ รถเมล์อะ รถเมล์จะออกมาวิ่งตอนเจ็ดโมงนะ เออ เพราะฉะนั้น คนพม่าเนี่ยเขา เอ่อใช้การเดินทางโดยใช้รถเมล์เป็นหลัก เพราะว่ารถเมล์เขาถูกมาก อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเสียแค่สองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทเอง อืม ไม่ถึงห้าบาทเลยคือสูงสุดคือสี่บาท เพราะฉะนั้นเขาเขาก็เลยต้องเอ่อ มาจ่ายตลาดตอนกลางคืน เพราะว่าตอนเช้าเขาไม่สามารถออกมาจับจ่ายของที่ตลาดได้ อ่า
အဲ့အောင်တန်းတန်းကိုခေါ်သွားလို့ရတယ်။